สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะวันนี้โรสก็จะมาดูคลิปนะคะของ EarthMix ค่ะ ซึ่งโรสชอบดูเป็น real time เพราะฉะนั้นโรสก็เลยอัดเลยถึงแม้ตอนนี้จะมีเสียงฝนฝนตกก็ตามนะคะ มาดูเป็นเพื่อนโรสหน่อยนะคะค่ะคลิป EarthMix นะคะ Home Tour Arm Share มาดูกันว่าบางนาจะหวานแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทำไมเรารู้ว่าเตียงมันนุ่ม
เราก็อาจจะเคยมานั่งมานอนเล่นก็ได
อ๋อ
้
เราเคยมาลองแล้ว
เอาจริงปะ อะไร ตอบไม่ได้สักข้อเลยอะ ถ้าปั่นขอหยิกทีหนึ่งทุกคนนะครับในที่ที่นี้นะครับ
หยิกใครหยิกใคร
ทุกคนถ้าใครปั่นผมผมขอหยิกทีหนึ่งฮะ
หยิกใคร
หยิกทุกคนเลยฮะ
น้องดูสนมาก Arm Share
ขอขอบคุณใหม่ วี Food Mix ขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลี ถ้าอ่อนอย่าลอง
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผมเนี่ย
พี่อาร์มน่ารักนะ
เพิ่งตื่นนะฮะอยู่ที่คอนโดนะครับผมซึ่งวันนี้
หน้าสดก็ดีมาก
ผมมีนัดกับน้องสองคนนะครับ ผมจะไปบ้านเอิร์ทมิกนั่นเองครับ เอ้ยไม่ใช่ไปบ้านเอิร์ธแต่ว่ามีมิกอยู่ด้วยนะฮะเพราะเจ้าของบ้านคือเอิร์ธนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะไปหาน้องนะครับ
แต่บ้านเอิร์ธมีอืม ยังไงคะพี่อาร์ม
อยากรู้ว่าบางนาเนี่ยหวานขนาดไหน เพราะว่าเมื่อคืนเหมือนจะมีแฮชแท็กบางนาหวานมาก สักอย่าง something นะฮะแล้วก็เอ้ยบ้านเอิร์ธแต่ทำไมมิกไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ไปจัดสงจัดสวนอะไรกันนะผมจะไปเช็คนะฮะผมจะวันนี้ผมจะเป็นโคนันนะฮะไปตามสืบดูว่าบ้านนั้นมันมีดีอะไรทำไมเขาชอบไปกันจังนะฮะผมนัดเอิร์ธกับมิกไว้ตอนบ่ายโมง
เนี่ย น่ะ
เดี๋ยวเราจะขอหาเขาก่อนว่าเขาพร้อมหรือยังนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมก็กักตัวเสร็จแล้ว สิบสี่ วันนะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่ สิบห้า สิบหก ละเริ่มทำงานได้แล้วนะครับ แต่ก็จะระมัดระวังตัวให้มากกว่าเดิมนะครับ ช่วงกักตัวเนี่ยห้องผมได้เปลี่ยนไปมากอ่านี่สภาพเพิ่งตื่นก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนนี่ห้องนอนก็จัดใหม่นะครับแทนห้องแต่งตัวใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้เดินเข้าไม่ได้ทำแบบพวกโซนแต่งตัวใหม่เสื้อผ้าใหม่นู่นนี่นั่นซื้อพรมซื้ออะไรมานะครับ
ห้องเป็นระเบียบจัง
จัดใหม่เรียบร้อย แต่ว่าก็ยังต้องจัดอีกนิดหน่อย
อาจจะจัดตอนช่วงกักตัวแล้วแหละ
แต่ถือว่า ได้ทำอะไรที่มีประโยชน์นะครับใน สิบสี่ วันที่เรากักตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูบ้านคนอื่นบ้างว่าบ้านคนอื่นเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปโทรหาเอิร์ธมิกกันดีกว่าครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่อาร์ม กินข้าวข้าวเที่ยงอืมเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีมื้อหนึ่ง
เออ
อยู่กับมิก มิก hello
โอ้โห
ไหม
น้องมิกโผล่หน้าเข้ามา
สวัสดีครับ เพิ่งมา
มายังมาเร็ว
แล้วเมื่อคืนทำอะไรกันเมื่อคืน
ไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยอ่า รีบตอบเลย
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่เมื่อคืนเห็นลง story อะไรจัดสมจัดสุด
เออ
อ๋อเมื่อคืนมามาเที่ยวเล่น
แค่แวะเข้ามาเนาะ
ไม่ได้กลับ
กลับไหมไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
เอาแล้วไหนบอกเพิ่งมา
มามาเที่ยวเล่นนะมาเที่ยวเล่น
โกหกหนึ่งนะสับหนึ่งนะโกหกนะหนึ่งนะเอออ่าเดี๋ยวเข้าไปจะเอาอะไรไหม
พี่อาม
เอาเอาเอาฝากซื้อมีขนมขาไก่หน่อยพี่
เอออยากกินอ่ะ
มิกขนมขาไก่
เอาสักสามกระป๋อง
เอาเอารสอะไรบ้าง
เอารส ไก่เผ็ดเกาหลี หรือว่าจะเอา
ไก่เกาหลี
hot chili แล้วก็ original ด้วยก็ได้กระปุกละสามสิบเก้าบาทซื้อที่เซเว่นเด้อ
อุ้ย
อ่าโอเคแล้วทำเก็บที่ใคร
ตังเก็บพี่เอิร์ธไงเจอกันครับ
อ่ะ
เออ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 เจอกันเจอกัน
เกิดตังที่พี่เอิร์ธ
เฮ้มาแล้วครับผมตอนนี้นะฮะผมก็ได้ของนะฮะที่น้องฝากซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ V Food Mix ขนมขาไก่นั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็ได้มาสามรสเลยนะครับก็จะเป็นรสไก่เผ็ดเกาหลีนะครับผมแล้วก็นี่นะครับรสดั้งเดิมนะครับแล้วก็รส hot chili นั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ได้ของฝากเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าตัวกันดีกว่านะครับตอนนี้น่าจะรออยู่แล้วครับไปไปหาเอิร์ธกับมิกที่บ้านกันครับของมาส่งแล้วครับ
มีช่วงหนึ่งกินทุกวันเลยอะช่วงนี้ทำทันดาวอะซื้อมาแบบเรียงเป็น ชั้นอย่างเงี้ยแล้วก็กิน ที่บ้านพี่เอิร์ธ
ฮัลโหล
อ้าว
สวัสดี
อุ้ย
สวัสดีครับ
โอ้มารยาทงาม
สวัสดีครับน่ารักอ่ะเสื้อยังเป็นสีเดียวกันเลย โอ้โหของที่ฝากซื้อพี่เอามาแล้ว V Food Mix ขนมขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีถูกต้องไหม
อุ้ย พี่เอิร์ธผมเพิ่งรู้เลยเธอ น่า น่าจะนัดกันมานะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
แล้วก็รส
ผม
hot chili
โอ้
อ่านี่อีกรสหนึ่งรสดั้งเดิมจ้า
ว้าว
เดี๋ยวมากินกันอ่าโอเค
ได้เลยแต่อย่าเพิ่งเข้ามาฮะเรามีมาตรการช่วงนี้ต้องระวังนิด
แล้ว ทำไมครับ
มาตรการ
นึงครับ
อ่า
เฮ้ยมิกด้วยมา
เดี๋ยวอยู่ด้วยกัน
อะไรนะอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
อยู่ตอนนี้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
อ่า
มาเรียบร้อยแล้วครับ
มาเข้าเลยดีกว่าฮะ
พี่อาร์มเขาชงเก่งมากๆ
เอาได้นะครับ
เลยนะ
Welcome to my home
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
love love กับพี่อาร์ม
น่ารักนะ
ยังไงฮะ
หมายถึงคู่เรา
เออ
เฮ้ยบ้านน่ารักบ้านน่ารักจริงๆนะเออ
เป็นยังไงบ้างไหนพี่อาร์มคอมเมนต์หน่อยสิ
อืม
สวยสวยก็คือ mood and tone มันดูอบอุ่นมันดูแบบเออมันดู
ดู cozy home
เออ cozy home นะดูน่ารักน่ารักเข้า
yeah
บ้านแห่งความรักก็ซ่าน
มาก็มีบรรยากาศหวานๆนิดนึงเพราะว่า
ยังไง
เมื่อคืนอยากพิสูจน์ไงเห็นแฮชแท็กขึ้นบางนาหวานมากอยากจะมาดูมันหวานขนาดไหนเมื่อคืนเราไม่เห็นหรอ
หรอ
น่ะมิก
บางนาหวานมาก
อ๋อ
ปกติฮะ
อ่าเมื่อคืนเห็นมีทำส่งทำสวนกันด้วย
ทำสวนใหม่เพื่อต้อนรับพี่อาร์มเลยนะเนี่ย
ไหนพาไปดูสวนหน่อยได้ไหม อยากดูสวนอยากดูสวน
จริงๆอาจจะพา
น้องมิกเขาลง
ใช่
ไปครับ
ไอจี story อันนี้ค่ะเลยเกิด
พี่ชอบดูต้นไม้
พี่เอิร์ธนั่งทำสามชั่วโมง
แฮชแท็กบางนาหวานมาก
หรอ
สามชั่วโมง
แล้วตอนเอิร์ธทำมิกทำอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
ดู
หรอ
ไหนไหนเมื่อวานทำอะไรบ้างไหน
ปูพื้นปูพื้นเพราะปกติแล้วตรงนี้จะเป็นจะเป็นอิฐบล็อกวางอยู่ครับ
นี่ดูรูปที่พี่เอิร์ธวาดสวยดี
อ๋อก็ตอนนี้เรามาปูเองใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เป็นไม้ไม้ก็จะได้เข้ากับพวกต้นไม้ต้นหญ้า
แล้วต้นไม้นี่คือลงเองหมดเลยปะ
ลงเองครับ
อ๋อเพื่อต้อนรับอาร์มแชร์
อืม
ใช่
เชื่อไหมครับ
นี่คือรายการแรกที่เข้ามาบุกบ้านเอิร์ธ
เป็นรายการแรกที่ได้มาถ่ายบ้านเอิร์ธแต่ว่าไม่ได้เป็นคนแรกที่ได้เข้ามาบ้านเอิร์ธจ้า
อื ม
เห็นบ้านเอิร์ธเนี่ยเวลาลงรูปเนี่ยเราจะเห็นพวกโคมไฟหรือว่าอะไรต่างๆที่มันจะเป็นแบบเป็นโลกเป็นดาวเป็นกาแล็กซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่เลยนี่โซนนี้อันนี้คืออะไรครับ
พี่อาร์ม
present หน่อย
อันนี้
นี่นี่
สวยมากไฟอันเนี้ย
เป็น chandelier
Chandelier
ใช่แล้ว
Chandelier ในตำนาน
เป็นตำนานยังไงฮะ
ที่ทุกคนมาบ้านเขาเขาต้องพาไปที่จุดนี้ก่อน
หรอไหนไหน
ว่าชอบ
ใช่
คือเห็นครั้งแรก
present present
ชอบเลยซื้อเลย
อืม
ใช่แล้วก็ไปต่อเขาด้วยชอบ texture ของมันคือเป็นการแบบคล้ายๆดาวเคราะห์น้อย
คือจุดเริ่มต้นที่แต่งบ้านให้มันมีเป็น feel แบบโลกดาวกาแล็กซี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราชอบแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ชอบชอบแบบ planet ชอบแบบกาแล็กซี่ชอบดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะมันเข้ากับชื่อเราด้วยใช่ไหม
อืม
เอิร์ธนะฮะ
เออเออเราตอบเยอะเลยเรารู้เหรอเรามาช่วยเขาสร้างเหรอบ้านเนี้ย
อ่ะก็ช่วยอยู่
มีมีส่วนมีส่วนเพราะว่าบางทีเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยหรือว่าโคมไฟแบบเล็กน้อยๆอย่างเงี้ยก็จะส่งให้เขาดูเอ้ยอันนี้สวยไหมอะไรเงี้ย
ก็ช่วยอยู่ อืม
มุมนี้
อืมถามดรรอสวยไหม
เอามุมนี้น่าจะเป็นมุมทานขนมมุมของ
ขายขนม
ใช
ว่างอันนี้เราก็มีอยู่แล้วค่ะ
่
อ๋อ
พี่ซื้อเพิ่มทำไม
ผมอยากกินอีกผมชอบกินขนม
ไม่พอ
โดยเฉพาะมีขาไก่ผมชอบมาก
ใช่
ไม่พอนะอันนี้คือมุมอ่ามุม
อันนี้คือวาดรูปครับ
ศิลปะอันนี้คือล่าสุดเลยนะเราเห็น
สวยนะ
ล่าสุดครับ
เพิ่งลงเพิ่งลงอันนี้ก็ก่อนหน้านี้
อันนี้รูปแรกที่แบบเพิ่งกลับมาวาดคือก็จะเละๆหน่อย
อ่าอันนี้คืออะไร
เอาแผ่นเล็กแผ่นเล็ก
อ่ะ
ก้อนเมฆเหรอ
อันนี้เป็นขับเขาเดาว่าเป็น
เป็นก้อนเมฆ
นี่
ทะเลหรือก้อนเมฆ
อ่าข้างล่างก็จะประมาณนี้มีโซนรับแขกมีกินข้าวอันนี้
ประมาณนี้ใช่ครับ
แต่เราน่าจะเป็นก้อนเมฆ
มี อ่าโซน
เป็นห้อง
นะคะ
ครัว
ครัวเป็นบาร์อะไรอย่างนี้ใช่ข้างบน
นะครับต่างๆนะพาพี่ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
ได้เดี๋ยวผมพาไป
อืมสวย
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาชั้นสองกันนะครับนี่คือเป็นมุมต้นไม้เล็กๆน้อยๆครับแต่ต้นปลอม
ครับ
เฮ้ยอันนี้สวย
อันนี้คือดาวเสาร์ครับที่ผมได้เลือกเองกับมือ
อ๋อ
เห็นครั้งแรกแล้วปิ๊งเลยฮะเหมือนกันกับข้างล่าง
มุมนี้จำได้เพราะเอิร์ธถ่ายรูปเสื้อที่ตรง
อ่าใช่
ใช
นี้อ่
่
มันสวยมากแล้วมันสะท้อนเห็นไหมฮะ
า
อ๋
เป็นเงาสวย
ได้เป็นเงาเป็น
อ
มากใช่
เงา ดาวเสาร์
เงา
เป็นแบบ pattern
เงารูปดาวเสาร์
เป็น chandelier แบบย่อม
ยำยำ
อ๋อ
ๆห้อยลงมาส่วนรูปอันนี้เป็นอ่ะผมถ่ายเองครับที่อังกฤษ
โอ้สวยมากพี่เอิร์ธ
บ้านนี้มีห้องนอนกี่ห้อง
สองห้องครับมี master กับห้องนอนแขก
ใช่
อันนี้มิกเขาจะเวลามากักตัวเขาจะแบบก็คืออยู่ห้องนี้
ตรงห้องนี้
อ๋อนี่ไงห้องลอนดอนที่โรสเคยเล่า
อันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์
อุ้ย
ลอนดอน
คุ้นตามากเลยอันเนี้ย
อันนี้คือแต่งเองออกแบบเองหมดเลย
คุณตาเหรอฮะ
ใช่
จำได้เพราะมุมนี้มิกถ่ายรูปเสื้อที่ตรงนี้เหมือนกัน
ใช่
ส่วนนี้เป็นหนังสือหนังสือแล้วก็ของแฟนคลับให้ทุกทุกอย่างว่าก็วางไว้ในนี้หมดเลย
แต่อันนี้น่ารักนะเออเตียงมันดูแบบ
แต่ชอบห้องนี้มากอันนี้ชอบห้องนี้มาก
ยกยกระดับขึ้นมา
เป็นนอนง่ายอยู่ง่าย
คือมิอะนอนเตียงเอิญไม่ได้มันนิ่มไปอ่ะ
ผมมาชอบนอนนิ่มๆโอเคมาห้องนอน
อืม
master นะครับ
มันนุ่มไป
น้องมิกชอบนอนห้องเมื่อกี้
เตียงนี้ไหนที่บอกว่ามันนุ่มทำไมเรารู้ว่าเตียงมันนุ่ม
เราก็อาจจะเคยมานั่งมานอนเล่นก็ได
อ๋อเราเคยมาลองแล้วนี่แต่ว่าห้องนี้ก็ดูเป็นอีกโทนหนึ่งเลยอะเพราะข้างล่างจะดูเป็น
้
ใช
แบบโทน่สีแบบว่าขาวๆไม้ๆอะไรห้องนี้จะเป็นแบบโทนมืดไปเลย
มืดๆเพราะว่าผมอะให้ความสำคัญกับการนอนมาก
อืม
ผมนอนหลับยากแล้วถ้านอนก็คือห้ามใครมายุ่งเลย มันจะตื่นง่าย
อืม อืมก็ยังมีโคมไฟที่เป็น
ก็ยังมีเป็นดาวเสาร์อีกครับ
ดาวอยู่
อันนี้เราเปิดได้เปิดได้
อืม
แล้วก็จะมองเห็นตรงบันไดใช่ไหม่
ใช ก็จะมองเห็นว่ายังมีดาวเสาร์
เอาตรงรถมองหาช่องลมขอโทษจริงๆสายตาสอดส่อง
อ๋อนี่เอิร์ธอยู่นี่มิกอยู่นู่นอยู่ข้างนอกไปเลยมึง
นอนนอก
เราใช้เวลาส่วนใหญ่เลยเวลาอยู่บ้านเนี่ยอยู่ห้องนอนหรือว่าลงไปข้างล่างอยู่ห้องนั่งเล่น
ข้างล่างครับถ้าเป็นคอนโดจะอยู่ในห้องนอนมากกว่า
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนี้อยู่บ้านแล้วอยู่ข้างล่างมากกว่าห้องนอน
อ๋อมันดูโปร่งสบายกว่านะดูทีวีเอ่ย
ดูโปร่งใช่ ดูทีวี
รดน้ำต้นไม้กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยวาดรูปต่าง
เออ วาดรูป ใช่ครับ
slow life มาก
ๆก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างกัน
แต่ครับบอกว่าพี่เอิร์ธใช้ชีวิตเหมือนวัยเกษียณ
จริง
ขอดูตู้เสื้อผ้าหน่อยครับ
แต่เหมือนจริงนะพี่เอิร์ธ
จริงๆตู้เสื้อผ้าเนี่ยอยากคุมโทนฮะ
อ่า
อยากให้เป็นแจ็คเก็ตสีดำเสื้อสีดำอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันแบบมันไม่ได้อะเนาะก็มีน้ำเงินแซมมาบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ได้เพราะพวกเราต้องใช้เสื้อผ้าเยอะอะไรอย่างนี้
ก็เป็นสเวตเตอร์ทั้งหมดเลย
อ๋อ
พวก hoodie อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนอนกางเกง
อืม
อุ้ยพับจริงจังมากเลยเนี่ย
นอน ผมให้แค่เดือนเดียว
เป็นคนเนียบเนียบเนียบจริง
เป็นระเบียบมาก
เออเนียนเนียน
ใช่
อ่านี่หลักๆก็เป็นเสื้อผ้าต่างๆชุดทำงานเอยชุดนอนเอยแล้วก็ของมิกอยู่ตู้ไหนฝั่งไหน
ผมนึกรวมๆกันนะใช่ไหม
ใช่
รวมๆเหรอใช้เสื้อผ้าแชร์กันเหรอ
แชร์แชร์แชร์
ใช่ใช่
อื
หลังๆเริ่มแชร์แล้ว
ม
ไม่ประหยัดไปแล้วนะประหยัดประหยัดเกินไปแล้วนะ
ตอนที่เราก็ต้องประหยัดบ้าง
ฮะตัวไหนที่แบบเคยใช้อยู่ห้องใช้ด้วยกันมา
ก็คงมันอยู่ด้วยกันนะเนอะเมื่อกี้บอก
ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน
แล้ว
อยู่ห้องนู้น
อะ สักที่หนึ่ง
อุ้ยกระจัดกระจายหลายห้องแสดงว่าอยู่ยาวแน่
เออปกติไม่ค่อยเอาเสื้อผ้ามาเพราะว่ายืมของเธอได้
อืม
โอเคป่ามีตรงไหนอีกไหม
เหตุผลที่ใส่เสื้อเหมือนกันนะคะ
ก็จะมีห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวครับ
ตู้เสื้อผ้าเดียวกันค่ะ อันนั้นเสื้อที่น้องมิกใส่งาน
อ่าเข้ามาแล้ว walk in closet นะครับ
งานที่ทำ cooking อะจำ
ครับ
ชอบกระจกนี้มากเลยใหญ่สะใจ
ได้อยู่
ใหญ่สะใจสองเมตร
มาก อันนี้ซื้อที่ไหนอะเอิร์ธ
ในในเว็บเลยครับ
สั่งทำเหรอหรือว่าแบบซื้อแล้วก็ส่งมาได้เลย
สั่งทำสั่งทำ
โอ้โหกระจกบานใหญ่มาก
สั่งทำครับเอ้ยนี่อันนี้ของขวัญที่มีซื้อให้
หรอ
ใช่ของขวัญปีใหม่
แบรนด์จะซื้อ ซื้อได้เป่าผมให้
เอออันนี้ก็ดูแบบ
เป็นเสื้อผ้า
ก็ดูเป็นก็คือแต่ละห้องของคุณก็คือแต่ละโทนหมดเลย
อ๋อของขวัญวันเกิดซื้อไดร์เป่าผมให้เหรอ
จะโลน ใช่แต่ละโทนห้องนี้ก็จะดูเป็นแบบมีมีความมินิมอลแต่ว่าผสมแบบว่า luxury นิดนึงเพราะว่ามันตกแต่งด้วยขอบสีทอง
อ่าใช่
มีตัวเก่งไหมเอิร์ธ
ขอเสนอตัวนี้
อ่าตัวไหนครับ
ตัวนี้
ไหนหยิบมาเลยหยิบมาเลย
อ๋ออันนี้ import จากเกาหลีครับผมประมาณหนึ่ง
อ๋อ
เออ
เดือนถึงจะได้
แล้วไปส่งที่ไหนส่งห้องผม
ส่งใช่ใช่ เมื่อก่อนเราอยู่ห้องห้องนี้ไงคอนโดอะไรเงี้ย
เห็นพี่เอิร์ธเคยใส่อยู่ ทำไมไปส่งห้องน้องอะ
เมื่อก่อนอยู่คอนโดด้วยกันตอนนี้อยู่บ้านด้วยกัน
เอ้ย
อะไรยังไงอ่ะคู่เนี้ยไม่ไหวแล้วนะอยากเอาไม้กับเสื้อตีอ่ะฮะ
อ่า
มันยังไงนี่
นี่
นี่เราก็
เอาแล้วนะ
คุณเจ้าบ้านทั้งสองคนผมยังไม่ได้กินข้าวคุณบอกคุณจะเลี้ยงโต๊ะจีนผมยังไง
ครับฮะ ผมบอกแล้วผมเป็น MasterChef Thailand
เฮ้ย
ผมพูดเลยว่าคนอื่นไม่ได้เกิดถ้าผมไปแข่ง
อ่า
ชนะหมด
พูดขนาดนี้ถ้าเกิดลงไปเป็นแบบว่ากะเพราไข่ดาวจานเดียวนี่ตีนะ
ไข่เจียว ไม่วันนี้ผมจะมาทำต้มแซ่บหมูเด้งให้ทุกคนกินครับ
เออ
อื
ผม
เฮ้ย
อันนี้เป็นเมนูที่ทำบ่อยๆเลยหรือว่า
ม
หมูเด้งด้วยเหรอ
คิดเป็นแบบ
เคยทำเคยทำรอบหนึ่งแต่ว่าปกติผมชอบทำเมนูแบบต้มๆอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้จะทำให้พี่อาร์มกิน
อ่า อ่ามีเมนูอะไรอีก
โอเค
ไข่เจียว
ไข่เจียวงั้นเดี๋ยวเราลงไปดูสองคนนี้เข้าครัวกันครับ
ไปเลย
ตอนนี้
ฮะ
อยู่หน้าครัวแล้วนะฮะวันนี้ผมจองนะครับผมเป็นการกินข้าวเป็นคอร์สพิเศษนะเป็น
ครอบครัว ครอบครัวน้องมิกอีกแล้ว
chef's table วันนี้เราจ้างเชฟ
ว้าว
จ้างเชฟมาทำให้นะฮะเชฟครับ
ว้าว ครับ
เมนูวันนี้อะไรนะขออีกรอบ
วันนี้นะครับผมมิกจะทำต้มแซ่บหมูเด้งให้ทานกันครับผมเออแต่ระหว่างรอนะครับก็ให้พี่เอิร์ธกับพี่อาร์มนะครับกินวีฟู้ดมิกขนมขาไก่
อื
อ๋อ
รสไก่เผ็ดเกาหลีพี่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
โอเคอันนี้ถือว่าเป็นอภินันทนาการจากทางร้าน
ๆใช่ครับบอกว่ารสแปลกใหม่ด้วยความเผ็ดที่คาดเดาไม่ได้ครับผมอร่อยไม่เหมือนใครหลุดจากกรอบขนมขาไก่แบบเดิมๆที่ทั้งสองคนเคยกินมาแน่นอน
นะลองดูสิ
แต่ก่อนจะกินผมขอถามก่อนได้ไหม
ว่า
พวกพี่อ่อนหรือเปล่าครับคือต้องบอกก่อนว่ามันรสเผ็ดจริง
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
แล้วบอกก่อนว่าพรีเซนเตอร์เขาเด็ดมาก
เด็ดจริงหรือเปล่า
ก็ต้องลองดูก็ต้องลองดู มันรสเด็ดและเผ็ดมากจริงๆเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่า
อ่า
อ่า
ยังไงมันยังไงมันยังไงมันยังไงมายังร้อนยัง
อ่อนไหมพี่ ถ้าพี่อ่อนอย่าลองนะครับ
อ่ะแสดงว่าเราไม่อ่อนนะฮะ
อ่อนหรือเปล่า
ลองแล้ว
เรากินเป็นกำ
แสดงว่าเราไม่อ่อนเพราะเราลองแล้ว
น้องหน้าเบียร์เลยเมื่อกี้
อ่ะไปไม่เป็นเลย
ไปเราสองคนไหนลองลองแบบเป็นเหมือน
อ่ะได้
พรีเซนเตอร์
หนึ่งสองสาม
อืม อู้
เผาพ่นไฟพ่นไฟ
เออ นอกจากอร่อยติดใจแล้วยังอร่อยติดเสื้อ เฮ้ยแต่แต่อร่อยจริง
อร่อย
มันอร่อยรสชาติมันแบบมันถึงใจมันเจ้มจน
มันเจ้มจนมันเผ็ดเนาะเหลือไว้ด้วยนะพี่ผมอยากกินอีกอ่ะ อยากกินหมดนะ
มิกมิกมิก จะกินเป็นกี่กระป๋องนี่อันนี้นี่เยอะเลยเราปากที่ซื้อมาอีกนะที่ยังมีอยู่ในถุงเท่าไหร่
แล้วผมจะกินอีกใครจะไปรู้ล่ะพี่ก็มันเคี้ยวเพลินมาก
No.
เราต้องมีตุนไว้กลัวหมด
เราต้องเก็บไว้หน่อย
ใช่
โควิดอยู่บ้านยาวๆก็ซื้อตุนเก็บไว้เลย
เนี่ยผมกับพี่เอิร์ธกินกันกี่กระปุกแล้วนะ
โอ้นับไม่ถ้วนแล้วครับน้องมิกนับไม่ถ้วนแล้วครับน้องมิก
น้องมิกว่ะ
น้องมิกอ่ะขอโชว์ฝีมือสักหน่อยดีกว่า
ระวังมือ
แล้วปกติต้มแซ่บรสชาติที่มิกชอบนี่เป็นยังไงเราเป็นคน
ผม
ทานรสจัดไหมหรือว่า
มิกเป็นคนกินเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดจัดอะไรเงี้ยเค็มจัดเปรี้ยวจัดเลย
แล้วเอิร์ธอ่ะ
เอิร์ธกินอาหารจืดๆอ่าพี่เอิร์ธมาช่วย
พี่เอิร์ธกินเหมือนเราเลยพี่เอิร์ธกินเหมือนหนูเลย
พริกต้องอะไรพริกต้องทุบไหม
พี่ต้องทุบ
อุ้ยเขายิ้มให้เอิร์ธด้วยอ่ะ
น่ารักอะ
มีพอยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอเคจับเป็นอะไรมิก
อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักอุ้ยอุ้ย
ช่วยเขาร้องหน่อยสิ
คนแบบไหน ทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม
ยังไงต่อ
ฉันยินดี
ชอบเวลาพี่เอิร์ธมองตามน้อง
แม่อยากเห็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา
อืมเย้
อยากให้เธอมอง
ไงฮะ
สายตา
เออ
มันร้องยากมันร้องยาก
อยากไปเผยความในใจเก็บเอาไว้แค่ในใจ
ยังไง
ที่ฉันสบตา ไปต่อ ไม่ได้ ว่าจะได้ยินคำข้างใน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตบสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
อ่
บางนาหวานจริง
จังไงฮะ
า
สุนทรีนะฮะ
สุดเทมากครับ
มันเคี้ยวเพลินนะพี่เนาะ
เคี้ยวแต่เคี้ยวเพลินจริงๆอันนี้ยอมรับเลยแล้วก็อิ่มแล้วไม่กินแล้วนะนะ อันนี้อิ่มแล้ว
ทำไมอะครับ
มันกรอบอร่อยมากมิก
จริงเหรอฮะ
จริงๆนี่ดูสิจะหมดแล้วครึ่งกระปุกแล้วนะครับต้องบอกว่ามันกรอบเผ็ดแล้วก็อร่อยจริงเหมือนที่คุณพรีเซนเตอร์แนะนำเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
จานนี้มันจะได้กินยัง
เสร็จแล้วครับผมนี
เสร็จแล้วเหรอ
่
อ่ะถ้างั้นนะ
เนี่ยเออจะทำอะไรต่อป่ะนอกจากต้มแซ่บ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะทอดไข่ให้กินไข่เจียว
นะครับนะ
อ่าโอเคงั้นงั้นตีไข่เลยครับ
ง่าย
อร่อยนะต้มแซ่บกินกับไข่เจียวอ่ะ โอ้ น่ากินนะ
อ่าเสร็จแล้วครับผม
ผักน้อยไปนิด
ครับต้มแซ่บแต่ว่าวันนี้มาถ่ายอาร์มแชร์ทั้งทีก็ขอให้
อ่า ครับ
พี่อาร์มช่วยตั้งชื่อเมนูนี้ให้เป็นเกียรติเป็นศรีแก่
อ่า
เดี๋ยว
พวกผมสองคนหน่อยฮะ
ๆถือว่าถือว่าขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ
เออถือว่าขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่นะ
เออขึ้นบ้านใหม่
พี่ขอตั้งชื่อเมนูให้มันเข้ากับสถานที่
อ่า
แล้วก็ให้เข้ากับพรีเซนเตอร์
เอ อ่า
อ่า ผมขอตั้งชื่อเมนูนี้นะครับว่า
รอฟังเลย
ต้มบางนาแซ่บครับผม
เออโอเค
เพราะว่ามันเป็นต้ม
เพราะอะไร
ต้มอยู่ที่บางนา
เออ
แล้วที่มันแซ่บแบบเพราะว่าพรีเซนเตอร์เขาแซ่บ
เพราะอะไรฮะ เอ
เออ
แล้วเรากินนี่นะครับรสไก่เผ็ดเกาหลีนะครับผมมีความเผ็ดความร้อนความแซ่บอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ต้มบางนาแซ่บอันนี้เป็นไข่เจียวใช่ไหมอย่างที่บอกไปไข่เจียวมัน
อ อืม เออ ไข่เจียวไข่เจียวเลี้ยวรัก
อุ้ย
ไข่เจียวเลี้ยว
เยอะเดี๋ยวนี้มุก
เลี้ยวรักเออรักเลย
มุกแพรวพราวมาก
ไข่เจียวเลี้ยวรักนะแต่ว่า
เออ
เราจะท็อปปิ้งด้วยอันนี้นะครับ
เออ
อ๋อ
สักหน่อย
อ่ามันจะได้เวลากินเราจะได้เหมือนแบบ
บางวันรถก็กินอย่างนี้นะ
feel กินกับกากหมู
ขี้เกียจทำกับข้าวอ่ะกินกับ
กรอบๆอย่างนี้
กรอบ
ขนมกินข้าวกับขนมไม่รู้ใครเป็นบ้าง
ใช่อันนี้จริงๆเข้าอยู่นานหรือยัง
เดือนเองครับได้แค่เดือนเดียวเองต้องดูแลนิดนึงอยู่ใหม่
ใหม่
อืม
เนี่ยเขาดูแลดีมาก
อืมอยู่ไม่ตัด
เขาดูแลบ้านจะดูแลเราไหนดูแลดีกว่า
ไม่ตอบ
ดูแลบ้านดูแลบ้านดูแลบ้าน พูดเลยว่าดูแลบ้านนะ
หน้ามิกไม่มีคงเหมือนมีความในใจ
ก็ต้องดูแลก็พูดไป
เออ
เออน้องเขาก็ยังเด็กก็น้องเขาก็แบบสอนเราก็สอนเขาบ้างเวลาเขาแบบทำนู่นทำนี่เลอะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่
อ่า ก็ฟาดเลยฟาดเลย
โอ้ย
เผื่อไปอยู่กับผู้ใหญ่คนอื่นเขาจะได้เอ็นดู
อ๋อ
เออ
อืม
ยังไงครับ
อร่อยใช่ไหมฮะ
อะไรพี่เอิร์ธ
แบบลืม
เออ
ผมร่วง
ผมร่วง
อ่าอ่ะชิมไข่ชิมไข่
อืมมันเข้ากันจริงด้วย
ใช่ไหม
เออ
คนดูอยู่ต้องทำมันได้จริงมันได้จริงอ่ะต่อไปนะที่จะมีเกมมาให้เอิร์ธแล้วก็มิกเล่นกันนะเพื่อที่เราจะหาคนล้างจานเพราะว่าวันนี้มันต้องมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ล้างจานนะครับ
ทำตามได้เลยจริง ครับ ครับผม
เกมนี้มีชื่อเกมว่าจำหนูไม่ได้หรอ
อ่ามีหยอเลยเหรอ
อ๋อ จำหนูไม่ได้หรอ
อะไรรูปรูปตอนเด็กๆเหรอ จำหนูไม่ได้เหร
อืม
ในในในมีลองพูดดิ
อ่าไหนขอแบบแบบแบลจำหนูไม่ได้เหรอ
แบ๊วๆเลยเหรอ
เออ
จำหมูไม่ได้หรอจำหมูไม่ได้หรอ
ไม่เอาไม่เอาให้กล้องแล้วเอาให้มันเอาให้มันจำหนูไม่ได้เหรอเอาให้มัน ยังไงยังไงเร็วห้าสี่สามสอง action
จำหนูไม่ได้หรอจำหนูไม่ได้หรอ
จำได้ไหมจำได้ไหม
จำไม่ได้จำไม่ได้
มึงต้องตอบว่าจำได้
ไม่รู้จะเขินหรือจะขำโอ้
เอาใหม่จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้
เกมจำหนูไม่ได้หรอคือพี่จะมีของมาให้มิกดูทั้งหมดแปดชิ้นแหละก็คือจะจะวัดเป็นคู่ๆแล้วก็จะดูว่าของสมมุติว่าพี่หยิบขึ้นมาแบบนี้มิกต้องดูว่าอันไหนเนี่ยเป็นของที่อยู่ในบ้านเอิร์ธ
อ๋อ
นะฮะทั้งหมดสี่รอบด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดทายผิดแม้แต่ข้อเดียวก็คือตกรอบเลยล้างจาน
จริงเหรอ
ถ้าเกิดเราจำได้หมดแสดงว่าเราเก่งมากแล้วเราอยู่บ้านนี้มานานมากพอ พี่ก็จะเป็นคนล้างจานให้
อ่าได้
ถ้าเกิดตอบถูกสี่ข้อเลยแต่ว่าถ้าตอบผิดแม้แต่ข้อเดียวปุ๊บมึงล้างจานเองมาพร้อมนะ
ข้อเดียวเลยเหรอ
อ่ะเอิร์ธปิดตามิกให้หน่อยเดี๋ยวเขาโกงเดี๋ยวเขาโกง นี่แน
โอ้ยมือพี่เอิร์ธใหญ่มาก
่ข้อแรกมาละเปิดตาได้ มิกจ๊ะมิกต้องทายให้ถูกว่าดอกไม้สองดอกนี้อันไหนเป็นดอกที่อยู่ในบ้านเอิร์ธและอันไหนไม่ใช่
พี่คิดว่าผมจำได้ปะ
อะไรนะ
อาจจะเป็นของใหม่ก็ได้นะ
เอาตรงๆไหมเอางี้เอางี้ให้ลองกวาดตามองในบ้านหนึ่งรอบแล้วเองจะตอบได้
เออ
อ่ะอ่ะ
แต่ผมคิดว่าน่าจะอันนี้
เพราะว่าอะไร
อันไหนเพราะว่า
คิดเหมือนกันเลยว่ายาเบล่า
เขาไม่ได้เป็นคนชอบดอกกุหลาบ
อ๋อ
ผมรู้
รู้ได้ไง
อ่ะอ่ะตอบ
เพราะผมไม่เคยเห็นคุณสนใจดอกกุหลาบเลย อ่า
โอเค
เฉลยหน่อยว่าดอกไหนคือดอกที่อยู่ในบ้านเอิร์ธครับ
สวัสดีครับ
เก่ง
เพราะฉะนั้นข้อแรกนะฮะมิกตอบถูกไปนะครับผมรับไปหนึ่งคะแนน
น้องมีเขา detail คนใส่ใจรายละเอียดอืม
ข้อที่สอง ปิดตา อ่ะนี่ครับผมอ่า
ชอบมากปิดตา
เอ
ดีลัคกี้
เอ
๊ะ
ลัคกี้ลัคกี้ดอก
อ
อันนี้หรือเปล่านะ
อันนี้ก็เป็น feel แบบเครื่องรางและของตกแต่งนี้ก็เป็นเครื่องรางจ๋าๆเลย
คือผมมาคุ้นอันนี้
คำตอบสุดท้าย
อันนี้ทำไม
คำตอบสุดท้าย
อันนี้
คำตอบสุดท้าย
ถูกถูกแหละ
แค่ไหน
เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ
เสียใจไหม อย่าไปขอความเห็นใจ
แต่ไม่คุ้นอันเนี้ย
อ่ามีคุณอันนี้อ่าให้ตอบให้ตอบอันนี้ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้ก็คุ้นไง
อ่าสุดท้ายละสุดท้ายละ
บอกเลยว่าสองอย่างเนี้ยมีเรื่องเล่า
คิดตามทฤษฎีนะ
ว่า
อืม
ถ้าจะซื้ออ่ะเออน่าจะซื้ออันนี้มาตกแต่ง
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมคุ้นๆว่ามันเคยอยู่ตรงนี้ไง
อืมหิ้งพระเหรอ
เออตาเหรอ
ไม่ไม่ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วเนี่ย
อ๋องั้นก็อันนี้แหละอันต่อวันนี้จบ
เป็นคำตอบสุดท้าย
ถูกไหม
เป็นคำตอบสุดท้าย
ถูกถูก
โอเค
อ่าสุดท้ายอันนี้นะอันนี้อ่าโอเค
ถูก
อ่าถ้าถ้าปั่นขอหยิกทีหนึ่งทุกคนนะครับใจที่ที่นี้นะครับทุกคนถ้าใครปั่นผมผมขอหยิกทีหนึ่งฮะ
เอิร์ธ หยิกใครหยิกใคร หยิกใคร
หยิกทุกคนเลยฮะ
หยิกตรงไหน
หยิกหลัง
อ่าหยิกหลังอ่าเอิร์ธเฉลยและของที่อยู่ในบ้านของคุณคือหนูคนไหน
อีกหลังอีกหลัง
อันนี้จ้า
ผมบอกแล้วว่ามันคืออันนี้
น้องตอบถูกแล้ว
พวกคุณมาปั่นผมทำไม เออผมเคยเห็นนะอันนี้ผมคุ้นมากจริง
อ่ะอันนี้มันคืออะไรมายังไงครับเอิร์ธ
เครื่องรางแฟนคลับให้มาครับนี่
อืม
ช่วยในเรื่องโชคดีและเงินทองนั่นแหละ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้
อืม
แอดแอดมาข้อต่อไปปิดตาแค่แล้
ไม่น่าแกล้งน้องเลย สายคล้องแมสกับสร้อยข้อมือ
ว
อืม
สร้อยข้อมือหรือเปล่า
เอาจริงปะ
อะไร
ตอบไม่ได้สักข้อเลยอะ เล่นมาสามข้อยังไม่ถูกสักอันเลยนะจริงปะ
เฮ้ยคุณ นี่ไงคุณตอบถูกแล้วหนึ่งข้อ
โอ้เออ
คุณว่าผมตอบถูกเพราะผมรู้หรือเปล่า คุณว่าผมมักมั่วไหม
อันนี้เดาเหรอ่ะ
เดา
โอเค
อันนี้เป็น feel แบบสายห้อยแบบเออ
เออ
ไม่เคยเห็นพี่เออ
นะ
ร้อยคอกันได้
ใช้สายของแมสเลยอะ
อ่าเออเขาใช้หรือเปล่านะลองคิดดูส่วนอันที่สองนะอันนี้ก็เป็นแบบ
แต่กำไรไม่น่าจะใช้นะ
feel ข้อมืออะไรอย่างนี
เฮ้ยแต่เป็นเป็น
ไม่มีทางที่จะ
้
เชือกนี่นะ
เป็นอันนี้พูดเลย
อ่า
ต้องเป็นอันนี้แน่นอน
นะเชือกไม่น่าใช่ใช่
ทำไมทำไมเราถึงมั่นใจว่างั้น
เดา
เยอะสุดจะ
เรา
คืออันนี้คิดว่าเป็นของที่อยู่บ้าน
เป็นเหล็ก เอยเป็น
เออผมว่าอันนี้น่า
เอิร์ธ
ไม่รู้ว่าเงินเงิน
ของเขา
ทำไมเขาเคยใช้เหรอหรือว่าอะไร
อ่าอาจจะไม่ใช่ของเขาอาจจะแฟนคลับให้เพราะผมรู้สึกว่าคือมิกอะก็ได้แบบนี้เยอะเหมือนกัน
ให้
อ่า
แต่แบบนี้มิกไม่เคยเห็นแล้วไม่คิดว่าแฟนคลับน่าจะให้คล้ายๆกัน
อ๋อ
เออคิดว่าน่าจะอันนี้
อาจจะเลยอันไหนคือของที่อยู่บ้านเอิร์ธ
ไม่รู้เหมือนกันจ้า
ครับ อันนี้คือใช่
ไทยผิดรถก็ไทยผิด
แต่มันมีหลายเส้นหลายสีแฟนคลับให้มาอีกเช่นเคย
เออ
อ๋อแฟนคลับให้มา
เราไม่ผิดทีมงานเขาเลือกอันยากๆมาเราไม่ผิด
ก็ว่าอยู่
โอเค
ข้อสุดท้ายมา
ต้อง
เอาจริงป่ะพี่ถูกไม่ถูกไม่ต่าง
ไม่เคยเห็นพี่เอิร์ธใส่เคยเห็นพี่เอิร์ธใส่อันที่
ลืมตาได้คร
ที่เป็นของน้องมิกัอะ
บอันนึงเป็นพวงกุญแจตุ๊กตาหมีนะอันนึงเป็นพวงกุญแจตุ๊กตากระต่าย
เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อืม
นะครับ
อันนี้
คิดว่าไหนเอาตาม
ทำไม
sense เลยตาม sense เลยอันไหนแบบว่าเราชอบ
เอออันนี้คือแบบไม่ไม่ไม่ไซโคแล้ว
เอออันนี้
อันนี้นะ
ทำไมถึงเป็นอันนู้นอ่ะ
ตุ๊กตาหมี
เพราะว่าถ้าคนเราจะซื้อตุ๊กตาหมีน่าจะถูกซื้อเยอะกว่า
อืม
อ่า
เพราะว่า
แค่นั้นแหละ
แล้วอันเนี้ยกระต่ายมันกระต่ายน่ารักนะ
เออก็จริงเออก็จริง
จริงกระต่ายน่ารักจริง
นี่ไงกระต่ายนี่ก็มีเนี่ยตรงเนี้ย
ผมว่าอันนี้
อ่ะอ่ะตอบว่าพวงกุญแจหมี อ่ะเออเฉลย
ไอ้ ตุ๊กตาตัวเนี้ยตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยคือโรสซื้อให้พี่เอิร์ธ
อันจ้า ก็บอกแล้วป้าว่ามันเป็นหมีแล้วอันนี้ก็แฟนคลับให้มาเหมือนกันครับผม
อ่า สรุปว่า
ดีใจอ่ะ
ตอบถูกสองและตอบผิดสองเก่งล้างจาน เก่งล้างจาน
มันล้างจานตั้งแต่ข้อสองแล้ว
โอ้ย complete มากชีวิต
ขอบคุณนะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับผมที่พามาบ้านนะมาเปิดบ้านให้ดูนะครับผมขอบคุณเอิร์ธขอบคุณมิกด้วยนะครับขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยครับ
จะร้องไห้แล้วอะขอขอโทษนะคะ ดีใจมาก
ครับอย่าลืมฝากติดตามผลงานของเราสองคนต่อๆไปด้วยนะครับ
อืม
อ๋อกำลังจะมีใช่ไหม
กำลังจะมีครับผม
อ่าเพลงก็สามารถไป
อ่า
ดูใน YouTube ได้นะฝากเพลงหน่อยว่าทั้งสองคน
ใช่ใช่เลย
ตาของมิก
นี่ทำงานหลายอย่างมากฝากเพลงครับฝากเพลง
ครับผมฝากเพลงเลยเพลงนี้ครับคนแบบไหนครับผมสามารถดูได้ที่
ครับผม
จี เอ็ม ที วี Record ครับ
ครับผมของผมนะครับก็สายตาโกหกไม่เป็นครับแล้วก็ cover นะครับนิทานพันดาวครับ
และสุดท้ายที่ต้องขอบคุณนี่ขาดไม่ได้เลยยังไงครับมิก
ฝากขนมที่รักของมีนะครับผมวีฟู้ดมิกขนมขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีด้วยนะครับใครยังไม่ได้ลองความเผ็ดอร่อยที่คาดเดาไม่ได้ก็ไปลองกันดูนะครับหรือถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทานเผ็ดก็เป็นรส original หอมๆได้เลยนะครับผมรีบไปลองด่วนๆเลยนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับราคาเพียงสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะถึงเวลาแล้ว
ขอบคุณสปอนเซอร์
ยังไงฮะ
หนูหนูไปล้างจาน
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
ฮะ
อุ้ย
ว้าวอ่าป่าป่าป่า
พี่เอิร์ธ
อ่าไปล้างจานอ่าในระหว่างที่สองคนนี้นะครับผมล้างจานกันไปนะถือว่าเป็นการทำโทษนะฮะน่าจะไม่ได้ทำโทษมากหรอกน่าจะเป็นการแบบว่าสมานฉันท์นะครับให้เขาได้อยู่บ้านนี้ดูแลบ้านนี้ให้สะอาดกันอย่างมีความสุขนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ
งุงยิงมากอะล้างด้วยกันสองคน อืม
Armchair ทุกวันพุธเป็นพุธนะฮะทางช่อง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะฮะบ๊ายบายอ้าวพ่อหนุ่มบางนาหันมาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เย้
ขอขอบคุณใหม่ V Food Mix ขาไก่รสไก่เผ็ดเกาหลีถ้าอ่อนอย่าลอง
พี่อาร์มชอบกินเยอะไหมอ่ะ
อะไรล่ะครับ
หอม
เอาตามสูตรมิกเลย
แต่ผมมันไม่ชอบกินหอม
ใช่ปกติมิกจะใส่แค่
แต่ชอบ
ชอบหอม
แบบ
เออ
ฟังเขาหน่อยสิเนี่ยเขารอเล่น
พี่เอิร์ธจะเล่น
อะไร
อยู่นะ
แล้วพี่เอิร์ธหน่อย
นะอะไรนะอะไรอีกแล้วนะ
แต่ผมมันไม่ชอบกินหอม
แล้วผมชอบทำอะไรครับ
อ่า
ชอบหอม
อ่าอันนี้บงอันนี้บงน่อมผม
เอาอีกแล้วเหรอ ฮะ
จริงเหรอ
เหรอ
อันนี้อยากเป็นทางการแล้วใช่ไหม
อย่างอย่างเห็นแฟนคลับชอบพูดไง
เหรอ บงเป็นไม้แขวนเสื้อไว้ตีอย่างเงี้ยเหรอเพราะ
ใช่บงไม้แขวนเสื้อจริงๆตัวเนี้ยของมิกด้วย
อ่าใช่
ตัวเนี้ยเสื้อมิก
อ๋อของมันมีสีดำของมันมีสีขาว
ใช่
ชุดนอนชุดนอนอ่า
อืม
มิก
แขนกุดเก๋ๆ
ใช่
อ่าจบแล้ว โอเค ก็เหมือนเดิมนะคะสองคนนี้เอิร์ธมิกน่ารักเหมือนเดิมเลยแล้วก็บางนาพิสูจน์แล้วหวานจริงๆค่ะหวานมากแล้วใดๆก็คือ สิ่งที่ complete สำหรับโรสก็คือ พี่เอิร์ธเมื่อกี้พี่เอิร์ธกอดตุ๊กตาที่โรสให้ด้วยดีใจมาก ก็ไม่คิดนะว่า ว่า ก็คือโรสเอาใส่กล่องไว้โรสซื้อไว้สองตัวนะคะเป็นตุ๊กตาเอ่อผิวเขาผิวแบบขาวๆตัวหนึ่งแล้วก็ผิวสีช็อกโกแลตตัวหนึ่งไปคู่กันให้พี่เอิร์ธทั้งสองตัวเลยแต่เมื่อกี้เห็นแค่ตัวเดียวก็คือตัวที่ผิวสีช็อกโกแลต <laughs> ไม่รู้ว่าผิวสีขาวพี่เอิร์ธให้น้องมิกไปหรือเปล่า <laughs> เพราะว่ารถก็แทนตัวทั้งสองคนก็ แปลว่าพี่เอิร์ธอ่านการ์ดหนูแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ ขออนุญาตฟินนิดนึงนะคะคือคือเป็น <laughs> พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็คือแบบเป็นสิ่งที่ complete สำหรับโรสมากเลยอะ วันนี้มีความสุขมากๆแล้ว ค่ะแล้วก็ <laughs> สำหรับวันนี้ถ้าโรสทำอะไรผิดพลาดหรือพูดอะไรผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ